แกะกล่องอีกแล้วนะคะ Active Peak ค่ะ เห็นจากหน้ากล่องแล้วแหละ ก็ ทางแบรนด์น่ารักมากเลยนะคะ ก็เห็นว่าปีนี้เรามีลุยเยอะค่ะ แล้วก็เห็นว่ามัมกับพี่ฟานก็ใช้บริการอยู่แล้ว ก็เลยมีตัวนี้มาให้ เดี๋ยวมัมจะแนะนำให้รู้จักไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะคะ ก็ตัวแรกเลยก็คือ Energy Gel ค่ะ Energy Gel ก็คือเอาไว้กินในช่วงระหว่างวิ่งแหละค่ะ เพื่อ boost up พลังงานขึ้นมา มัมจะกินเวลาที่อยากทำความเร็วได้เยอะๆนะคะ ที่แบบว่าบาง race เราไม่ได้กินอาหารในงาน เป็น race ที่แบบไม่ไกลมาก เราก็จะกินเจลเพื่อช่วยเติมพลังแล้วก็เร่ง speed ค่ะ ก็มันจะเป็นของที่พกพาง่ายถุงเล็กๆ แล้วก็ฉีกกินตรงนี้ก็กินเสร็จก็เก็บลงในกระเป๋าได้ ตัวนี้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แคลอรี่นะคะ ก็นอกจากได้เติมพลัง boost พลังแล้วก็ยังมีพวก บี ซี เอ เอ ต่างๆ ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดบอก แล้วก็มีหลายรส รสนี้มันยังไม่ลอง ไม่เคยลองแฮะ รสเลมอนนะคะ เดี๋ยวต้องลองดูน่าจะสดชื่น เนี่ยมันเคยกินตัวนี้ที่เป็น mixed fruit อ่า แล้วก็ ยังมีตัวนี้ซึ่ง สารภาพว่าเคยแค่ชิมในงานค่ะ ก็ยังไม่เคยลองใช้ในใน race จริงๆ แต่เข้าใจว่ามันคือเจลแต่เป็นรูปแบบผงที่แบบใช้ผสมน้ำเอา มีข้อดียังไง คือข้อดีคือบางคนนะคะ อาจจะมีปัญหากับการกินเจล เช่น กินเจลเสร็จแล้วเนี่ย อย่างมัมมัมเป็นคนกินเจลเสร็จแล้วต้องดื่มน้ำตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยมัมจะพกขวดน้ำติดตัวไว้ตลอดเวลาด้วยค่ะ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็คือถ้าใครมีปัญหากินเจลมาว่าตัวนี้น่าจะช่วยได้เพราะว่าเป็นผงแล้วก็ผสมน้ำเอานะคะ แล้วอีกข้อดีหนึ่งคือเวลาที่เราไปแข่งต่างจังหวัดหรือต่างประเทศถ้าเราจะพกเจลไปเยอะหน่อยอะค่ะ บางทีเนี่ยมันจะโดนตรวจแม้ว่ามันจะไม่ถึง หนึ่งร้อย กรัมนะ มันแค่ สี่สิบมิลลิลิตร แหละ แต่ว่ามันเป็นของเหลวที่เราก็ต้องเอาออกมาโดนตรวจอยู่ดี แต่ว่าพอเป็นรูปแบบผงแล้วก็อยู่ในซองที่มันแบบ ดูรู้ว่าคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะพกขึ้นเครื่องบินไปได้นะ ก็น่าจะสะดวกต่อการเดินทางด้วยนะคะ เวลาที่เราจะไปต่างประเทศถ้าเราไม่ได้โหลดกระเป๋าเนอะ มีรสส้มกับรส mixed berry ค่ะ ยังมีอีก ยังมีอีก อันนี้เป็น Energy Gel ซึ่ง เห็นซองรู้เลยรสกาแฟแน่นอน <laughs> ช่วยแก้ง่วงไปในตัวด้วยนะคะ ก็ปกติมัมก็ชอบกินกาแฟตอนวิ่งด้วยอยู่แล้ว บางครั้งที่เราวิ่งไกลเราง่วงนอนนะคะ อันนี้ก็ดีเลยก็ได้ทั้งพลังงานได้ทั้งคาเฟอีนค่ะ แล้วก็ยังมีอีก อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยจริงๆมัมขอ request ทางแบรนด์ไปเองแหละ เพราะว่าคือเรากินแล้วเราชอบมาก ครั้งที่แล้วพี่ฟานซื้อมาจากที่งานนะ ก็ไปเจอพี่ท็อปแหละ แล้วก็ซื้อมาก็คือ Salt Pro หรือเกลือเม็ดนะคะ เกลือเม็ดเนี่ยตอนนั้นอ่ะมันมีโปรโมชั่นอะไรสักอย่างจำไม่ได้ แต่เราก็เลยได้ซื้อมาทั้งสามซอง ซึ่ง มันอร่อย <laughs> คือมันเป็นเกลือที่อร่อยค่ะ แต่มัมกินตัวเนี้ยตอนแข่งสปาร์ตันปีที่แล้วก็พกตัวนี้ แล้วก็ได้มีโอกาสแบ่งให้เพื่อนในระหว่างทางที่เขาเป็นตะคริวด้วยนะคะ ก็มีสามรสแต่ขอบอกว่าชอบรสบ๊วยมาก คือแบบ ถ้าไม่เกรงใจอยากจะกินเล่นเลยอ่ะ เพราะว่ามันเหมือนลูกอมบ๊วยที่เรากินตอนเด็กๆค่ะ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะคะ พกพาง่าย แล้วก็บางครั้งถ้าแบบเเกลือแร่ที่งานเขามีจุดน้อยหรือว่ามีไม่พอสำหรับเรา เราก็สามารถที่จะพกไปง่ายๆค่ะ หยิบกินได้ง่ายๆเลย ไม่ต้องใช้น้ำอมได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีตัวนี้ ตัวนี้คือตัวใหม่ก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน คิดว่าจะมีโอกาสได้ลองแน่นอน เพราะว่าสปาร์ตันล่าสุดที่ไปมาเนี่ย มีตะคริวมาตอดนะคะ แล้วก็เพื่อนหลายคนก็เป็นตะคริวกันรวมถึงพี่ฟานเนี่ยเราจะเอาตัวนี้แบ่งให้พี่ฟานด้วย มัน เอ่อ มันคือ เขาเรียกว่าช่วยแก้ตะคริวได้ในหนึ่งนาทีนะคะ ในคุณสมบัติของเขา เราชื่อว่า GOFLEX ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวมัมก็จะไปลองใช้แล้วเดี๋ยวมารีวิวอีกทีนึง มัมอาจจะต้องให้พี่ฟานช่วยใช้ เพราะว่าจริงๆมัมเป็นคนไม่ค่อยเป็นตะคริวเคยเป็นแค่ครั้งเดียว ซึ่งมันแค่มาต่อแล้วเรารู้ตัวแล้วเราก็แก้ไขได้นะคะ ส่วนนี้ชื่อ GOFLEX ค่ะ ก็จะเป็น shot drink นะคะ ซองเหมือนเจลเลย แต่ว่าช่วยเรื่องตะคริวได้ ลักษณะเป็นน้ำนะคะ ไม่ได้เป็นเจล แล้วก็เขาบอกว่ามีแมกนีเซียมด้วยเป็นหลักค่ะ เดี๋ยวลอง test แล้วจะมาเล่าให้ฟัง มีอะไรอีกไหม เอ้ย มีเสื้อ <laughs> แล้วค่ะ มีทั้ง Energy Gel มีเจลรูปแบบผง มีตัวกันตะคริว แล้วก็มีเกลือแร่ด้วยค่ะ ครบเลย แล้วเจอกันนะคะ ปีนี้ Spartan Race ทุกสนาม แล้วก็ยังมีงานวิ่งเทรลเล็กๆน้อยๆอีกด้วยค่ะ ตามมาอยู่เรื่อยๆเลย